โปรแกรมสำเร็จรูปที่ใช้ในการสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ มีหลายโปรแกรมอาทิเช่น Flip Album Flat Flip Album และ Desktop Author สำหรับในบทเรียนนี้ใช้ Program Desktop Author เป็นโปรแกรมในการสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งมีเครื่องมือช่วยเหลือมากมาย ทำให้เราสามารถสร้างหนังสือได้ง่าย รูปแบบการนำเสนอผลงานเป็นแบบพลิกสามมิติ ทำให้รู้สึกเหมือนว่า เรากำลังเปิดดูหนังสืออยู่ เราสามารถกำหนดรูปแบบและลักษณะคล้ายกับหนังสือทั่วไปเช่น มีปกหน้า ปกหลัง คำนำ สารบัญ นอกจากนี้เรายังสามารถแทรกรูปภาพ เสียง ภาพเคลื่อนไหว และไฟล์ภาพยนตร์ได้อีกด้วย สร้างลิงก์ไปยังเว็บไซต์ต่างๆ ผลงานที่ได้ มีไฟล์ขนาดเล็ก ทำให้สามารถดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์ ส่งผ่านอีเมล สามารถเผยแพร่ผ่านระบบเครือข่าย โดยอาศัย DNL Reader ได้อีกด้วย